บทที่ 780 อสูรเสือไร้มนุษยธรรม ส่วนหนึ่งของมนุษยชาติได้อพยพไปทะเลแล้ว ฉันจะเลือกมนุษย์ที่มีความสามารถและเริ่มพยายามสอนพวกเขาให้ปลดล็อกพรสวรรค์ของตนเองอย่างแท้จริง ให้มนุษย์มีเส้นทางการฝึกฝนและพัฒนาตนเอง จากนั้นจึงค่อยย้ายไปทะเลอย่างน้อยก็ในต่างประเทศได้จัดตั้งนิคมสำหรับมนุษย์ขึ้นเป็นครั้งแรก ห่างไกลจากแดนสวรรค์และจะไม่เป็นที่รู้จักจากตระกูลบรรพบุรุษ ฉันหวังว่าคุณสามารถช่วยฉันจัดการมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้ได้ คุณเคยเป็นเจ้าเมืองและคุณสร้างหอการค้าที่ใหญ่ที่สุดไม่มีใครสามารถเปรียบเทียบคุณได้ในด้านการจัดการนี้ ฉันหวังว่าคุณจะสามารถมีส่วนสนับสนุนความเจริญรุ่งเรืองของมนุษยชาติในอนาคต เซียวเหอพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยว อย่างไรก็ตามชีวิตของฉันคือการฟื้นคืนชีพของคุณ จากนั้นชีวิตนี้เป็นของคุณ คุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการ ฉันพอใจมากที่จะมีชีวิตอยู่ตอนนี้ร่างกายของฉันเป็นมนุษย์ ใช่ฉันก็เช่นกันอยากเห็นศักยภาพของมนุษย์สามารถบรรลุได้ ทะเลเป็นทางเลือกจริงๆแล้วคุณพาฉันไปทะเลดูก็ได้ฉันจะศึกษาสภาพมนุษย์ก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าจะควบคุมอย่างไร ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ไม่ต้องการการโน้มน้าวใจมากเกินไปจากถังซานเขาได้พบตำแหน่งของเขาแล้ว ถังซานยังเชื่อใจเขามากพอในฐานะที่เป็นมนุษย์เพื่อที่จะได้มีชีวิตอีกครั้งจริงๆแล้วเขาควรจะพัวพันกับเจ้าหญิงมากที่สุด ถังซานเพิ่งให้คำมั่นสัญญากับเขาว่าในอนาคตไม่ว่ามนุษย์จะแข็งแกร่งหรือไม่ก็ตาม เมืองเคอรี่ก็จะเป็นของเผ่าอสูรนกยูงเสมอ หลังจากเหมยกงจื่อผู้สืบทอดจะต้องเป็นสมาชิกของเผ่านกยูงอย่างที่เขาหวังไว้ ให้เขาได้เห็นกับตา มนุษย์ผู้นี้ชื่อเซี่ยวเหอแต่เดิมนั้นอายุประมาณ 30 ปี หรือแม้แต่อายุน้อยกว่า 30 ปี แต่เขาแก่กว่าเล็กน้อยหลังจากการรับบัพติศมาของถังซานก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ด้วยร่างกายเช่นนี้ควบคู่ไปกับการเพาะปลูกใหม่ อย่างน้อยอีก100 ปีของชีวิตจะไม่เป็นปัญหา เพียงพอสำหรับเขาที่จะเป็นพยานให้มาก เพราะเป็นไปไม่ได้ที่ราชาปีศาจนกยูงจะออกจากดาวดวงนี้ในอนาคต ถังซานจะไม่ให้คำสัญญาใดๆแก่เขาในเรื่องนี้แต่ด้วยการเพิ่มบุคคลนี้ย่อมเป็นการดีกว่าสำหรับการพัฒนามนุษย์ในอนาคต ต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ถังซานต้องทำคือต่อสู้กับบรรพบุรุษอย่างไร เพื่อที่เขาและเหมยกงจื่อจะได้เป็นจักรพรรดิ ในหมู่พวกเขาจะมีข้อขัดแย้งกับจักรพรรดิแห่งราชสำนักอย่างแน่นอน เขาต้องมีกลยุทธ์และการเตรียมตัวที่สมบูรณ์ อย่างที่เขาพูดบางครั้งกำลังคนหมดกำลังขณะคำนวณสารบรรพบุรุษเขาไม่มีเวลามากพอที่จะช่วยเหลือมนุษย์ในการปกครอง เรื่องนี้เหมาะกับเซียวเหอซึ่งเคยเป็นราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่มากกว่า โดยที่เสี่ยวเหอนั่งอยู่ด้านหลัง เขายังสามารถมุ่งความสนใจไปที่การคำนวณสารบรรพบุรุษได้มากขึ้น หลังจากการสนทนาถังซานขอให้เสี่ยวเหอทำสมาธิอีกครั้ง เขาเพิ่งฟื้นคืนชีพในขณะนี้และจิตวิญญาณและร่างกายยังคงต้องรวมกันต่อไป ถังซานช่วยเขาด้วยวิชาเสวียนเทียนฉีดพลังชีวิตให้เขามากขึ้น ภายใต้การฉีดพลังเหล่านี้ร่างกายของเสี่ยวเหอจะได้รับอารมณ์อย่างต่อเนื่อง ถังซานยังสอนเสี่ยวเหอเกี่ยวกับวิธีการฝึกฝนหลักของนิกายร่างกาย หน้าที่ที่ใหญ่ที่สุดของนิกายร่างกายคือการดับร่างกาย เพื่อให้ร่างกายนี้เติบโตไปสู่ระดับที่สูงขึ้นในอนาคต ร่างกายจำเป็นต้องมีความสามารถในการรองรับที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาต้องพกจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาด้วย ตราประทับของจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์จะค่อยๆคลายออกเพื่อที่เขาจะสามารถฟื้นฟูการบ่มเพาะของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต ความคิดของเซียวเหอดีมากเขาไม่ได้ท้อแท้เพราะเขาสูญเสียความแข็งแกร่งระดับที่ 11 ไป แต่สนใจร่างกายมนุษย์นี้มากและเขาก็จริงจังมากกับวิธีการฝึกฝนนิกายที่ถังซานสอน เนื่องจากเป็นการเริ่มต้นใหม่จึงมีทัศนคติใหม่ๆนี่คือความคิดภายในของเซียวเหอ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งในช่วงเวลาดังกล่าว และส่งทรัพยากรการเพาะปลูกอันล้ำค่าบางส่วน ในบรรดาจักรพรรดิหลายองค์ความมั่งคั่งของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวนั้นยอดเยี่ยมที่สุดอย่างแน่นอน ทรัพยากรการเพาะปลูกจะไม่มีวันขาด ในฐานะการสนับสนุนจากเมืองพยัคฆ์ขาว คุณต้องการอะไร วันรุ่งขึ้นในช่วงเช้าตรู่ ในช่วงเช้าตรู่ถังซานเพิ่งเสร็จสิ้นการฝึกเนตรมารม่วงเมื่อเขารู้สึกถึงรัศมีของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่อีกครั้ง ในเวลานี้เหมยกงจื่อและเสี่ยวเหอยังคงนั่งสมาธิและฝึกฝน ฝ่าบาทท่านรีบร้อนเช่นนั้นหรือ ถังซานกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มองมาที่เขา มุมปากของเขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ถังซานคุณรู้อะไรไหมในชีวิตของฉันคนที่ฉันเกลียดที่สุดคือพวกที่ฉลาดมาก นั่นเป็นเหตุผลที่ความสัมพันธ์ของฉันกับจิ้งจอกสวรรค์เป็นปกติเสมอ เป็นเพราะฉันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอยากต่อยเขา ขณะผู้ชายคนนี้บีบนิ้วของเขาและทำเสียงแตกเป็นชุด ถังซานอดไม่ได้ที่จะพูดไม่ออก เมื่อวานฉันสัญญาว่าจะสู้กับคุณ มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดหรือเปล่า ถังซานพูดด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวมีรอยยิ้มอันอบอุ่น มันสายไปแล้วที่จะเสียใจในตอนนี้ ถังซานถอนหายใจและพูดว่า แต่ฉันยังไม่ได้ทานอาหารเช้าเลย จักรพรรดิอสูรเสือขาวกล่าวว่า อย่ากินมัน มันไม่ง่ายที่จะคายออกมาหลังจากถูกทุบตี หลังจากที่คุณกินมันหลังการต่อสู้มันจะไม่ง่ายที่จะอาเจียน มีมนุษยชาติบ้างไหม ถังซานอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่า ข้าคืออสูรเสือต้องการความเป็นมนุษย์แบบไหนหยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อนฉันจะปลุกเสี่ยวเหมยก่อนเธอไม่ได้บอกว่าเธอต้องการสู้กันด้วย ถังซานสงสัยว่าเขาจะถูกจักรพรรดิปีศาจเสือขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่เจาะทะลุท้องฟ้าหรือไม่ถ้าเขาไม่พาเหมยกงจือไป จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเหยียดหยามว่า เจ้าทำได้โดยหาที่หลบภัยจากสตรี ถังซานเยาะเย้ยกลับ อันดับที่12กลั่นแกล้งอันดับที่10คุณไม่ได้เตรียมที่จะทำมันด้วยเหรอ ขณะที่เขาพูดเขาได้มาหาเหมยกงจือแล้วไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยด้วยพลังของเขาเหมยกงจือตื่นขึ้นจากการทำสมาธิโดยธรรมชาติ มองไปที่ถังซานด้วยสายตาพร่ามัว เธอก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรผิดปกติ ถังซานยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่า ในตอนเช้าปีศาจเสือบางตัวทนไม่ไหวแล้วเราจะเรียนรู้จากกันและกัน เหมยกงจือตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง มองดูท้องฟ้านอกหน้าต่างแล้วมองไปที่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว เร็วนักหรือ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า อรุณสวัสดิ์แผนของวันนี้คือตอนเช้าเอาให้เร็วอย่าช้ามากับข้าเถิด เหมยกงจือเหลือบมองถังซานด้วยความกังวลอย่างเห็นได้ชัดในดวงตาของเขา ถังซานจับมือเล็กๆของเธอและพูดว่า ไม่เป็นไรเรามาลองกันเราจะได้คำแนะนำส่วนตัวจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเป็นประโยชน์มาก คุณยังสามารถปรึกษากับฝ่าบาทได้ในภายหลัง ทุกวันนี้เหมยกงจือได้รับคำแนะนำมากมายจากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ และเขายังก้าวหน้าอย่างมากในด้านการเปลี่ยนแปลงของพยัคฆ์ขาว ตอนนี้เธอไม่ใช่ราชาอสูรธรรมดาแม้ว่าเธอจะเพิ่งเข้ามาในอาณาจักรนี้ แต่เธอก็มีทั้งการแปลงนกยูงและการแปลงเสือขาวซึ่งเป็นสองสายเลือดระดับแรกและค่อยๆรวมทั้งสองเข้าด้วยกัน ความเข้าใจของเธอเกี่ยวกับคุณสมบัติของอวกาศนั้นลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเธอยังไม่ใช่ราชาอสูรเธอสามารถเอาชนะราชาอสูรอาวุโสของสายเลือดอมตะที่ยังไม่ตาย ตอนนี้เธอแข็งแกร่งกว่าราชาอสูรทั่วไปมาก แต่เป็นเพราะเหตุนี้เองที่เธอรู้ดียิ่งขึ้นว่าจักรพรรดิที่น่าสะพรึงกลัวเพียงใด เมื่อจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ชี้เธอ ความรู้สึกขององค์การถูกบดขยี้อย่างสมบูรณ์ทำให้เธอจำได้อย่างลึกซึ้ง เธอรู้ดีว่าถึงแม้นางจะเป็นจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ แม้ว่านางจะรวมกันเป็น10ตัวข้าเกรงว่าพวกเขาไม่ใช่ศัตรูของราชาปีศาจพยัคฆ์ขาว ดังนั้นเมื่อเธอรู้ว่าถังซานและจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่จะแข่งขันกัน เธอก็ค่อนข้างกังวลเธอไม่รู้ถึงระดับความแข็งแกร่งของถังซานในตอนนี้ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถังซานยังคงอยู่ที่อันดับที่10และเขาอยู่ห่างจากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักร ไปด้วยกันไหม เหมยกงจือพูดกับถังซานอย่างแผ่วเบา เธอรู้สึกว่าหากเธอเพียงแค่เฝ้าดูจากด้านข้าง หากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้โหดเหี้ยม เธอก็ไม่มีทางหยุดมันได้มันสายเกินไปแล้ว แต่ถ้าเขาอยู่ในสนามรบจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ย่อมยับยั้งชั่งใจ และปลอดภัยกว่าสำหรับถังซาน บทที่ 781 ท้าทายจักรพรรดิจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ถอนหายใจและกล่าวว่า เป็นสาวที่ออกนอกลู่นอกทางจริงๆ นี่ทำให้ฉันรู้สึกแย่กับผู้ชายของฉัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณสองคนสามารถทำร่วมกันได้ ถังซานยิ้มและกล่าวว่า งั้นเราไปกันเถอะพวกเราคือทีมที่ดีที่สุดทีมแชมป์ของทัวร์นาเมนต์ศาลบรรพบุรุษดับเบิลทัวร์นาเมนต์ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวยิ้มเบาๆและกล่าวว่า ข้าจะบอกให้เจ้ารู้ว่าช่องว่างคืออะไร ต่อหน้าจักรพรรดิถ้าเจ้าไม่มีกำลังเพียงพอก็เปล่าประโยชน์มากับข้าเถิด จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวพาถังซานและเหมยกงจือออกจากการศึกษา ขึ้นบันไดและเดินไปที่ชั้นบนของวังพยัคฆ์ขาว แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเขาจะไปที่ไหน แต่ถังซานก็มีเวลาที่จะสังเกตวังมากขึ้นเท่านั้น การตกแต่งในวังเสือขาวมีเพียงสองสีคือสีขาวและสีดำ แต่มันเป็นสีที่เรียบง่ายสองสีนี้ แต่ด้วยรูปแบบและการจัดวางที่ต่างกัน ทำให้รู้สึกถึงความหรูหราอันสูงส่ง พื้นและผนังสร้างด้วยหินสีขาวและสีดำ ขัดให้เรียบมากที่แปลกประหลาดไปกว่านั้นคือหินสีขาวยังคงมีรัศมีสีขาวจางๆและปล่อยพลังงานบริสุทธิ์ออกมา เห็นได้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงหินประดับซึ่งมีค่ามากในตัวเองอยู่แล้ว พวกเขาปีนขึ้นไปบนบันไดตามบันได และจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็พาพวกเขาไปที่หน้าประตูที่เปิดอยู่ทั้งสองบาน ประตูเป็นสีขาวล้วนแต่ตกแต่งด้วยลายเส้นสีดำ ลายเส้นของประตูทั้งสองบานนั้นมีความสมมาตรแปลกตาและสวยงาม นี่เป็นระดับสูงสุดของวังพยัคฆ์ขาวของฉัน ฉันมักจะไม่มีแม้แต่คนใช้ที่นี่ ส่วนใหญ่แล้วฉันเป็นคนเดียวในวังเสือขาวนี่คือความเศร้าขององค์การไม่มีตระกูล จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวเบาๆใช่ตั้งแต่เข้ามาในวังพยัคฆ์ขาวถังซานและเหมยกงจือก็ไม่เห็นตัวตนอื่น ดูเหมือนว่าในวังขนาดใหญ่นี้มีเพียงจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้น จักรพรรดิเคยอยู่ในสภาพที่อ้างว้างเช่นนี้มาโดยตลอดหรือไม่ ถังซานเข้าใจทันทีว่าทำไมเขาถึงสามารถเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่ชักชวนเขาจริงๆอาจไม่ใช่ความเป็นอมตะแต่เป็นความรักในครอบครัว จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก้าวไปข้างหน้าและผลักประตูสองบานที่อยู่ข้างหน้าเขา ทันใดนั้นลมหายใจอันแรงกล้าก็ออกมาจากข้างใน ออร่าเย็นเยือกทำให้พวกเขาตัวสั่นอย่างชาญฉลาด โลกภายในประตูเป็นสีขาวไม่มีสีดำที่นี่ แต่เมื่อจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก้าวเข้ามาที่ประตูถังซานและเหมยกงจือพบว่าพวกเขาหมดลมหายใจ ถังซานตระหนักได้ในทันทีว่าภายในประตูนี้ มันกลายเป็นระนาบที่แยกจากกันประตูนี้เป็นทางผ่านของดาว ปรากฏว่าไม่เพียงแต่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เท่านั้นที่มีสวนนรก แต่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวยังมีอาณาจักรลับของเขาเองด้วย เข้ามา เสียงของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ดังขึ้น ถังซานจับมือเหมยกงจือและเดินเข้าไปที่ประตู ทันทีที่พวกเขาก้าวเข้าไปในประตู พวกเขาทั้งหมดรู้สึกตึงเครียดทั้งร่างกาย ราวกับว่ามีกำลังบางอย่างดึงพวกเขาเข้าไปในประตูด้วยกำลังและมุ่งตรงไปยังส่วนลึก รอบต่อไปด้วยออร่าแปลกๆเจตนาฆ่าของเสือขาวดูเหมือนจะกระจายไปทั่วโลก นี่คือโลกสีขาวในโลกสีขาวนี้ไม่มีน้ำแข็งและหิมะแต่ทุกสิ่งรอบตัวเป็นสีขาวพื้นดินเป็นสีขาวภูเขาก็ขาวและแม้แต่ต้นไม้ก็ยังเป็นสีขาว คนผิวขาวจำนวนมากทำให้โลกทั้งใบดูไม่เป็นธรรมชาติเล็กน้อย จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่อยู่ไม่ไกลนัก ยิ้มอย่างเฉยเมยและกล่าวว่า นี่คือโลกของฉัน ฉันตั้งชื่อมันว่าไปอยู่และฉันก็มาที่นี่หลายครั้งออร่าอาฆาตของฉันถูกหล่อเลี้ยงไว้ที่นี่ ดาวคือสิ่งที่ฉันค้นพบโดยบังเอิญ ทุกสิ่งที่นี่แปลกมากคุณลักษณะที่ใหญ่ที่สุดของดาวเองคือความเสถียรของมัน นอกจากนี้มันสามารถชำระพลังงานใดๆให้บริสุทธิ์สำหรับฉันการฆ่าเป็นรากดังนั้นฉันแค่เก็บออร่าสังหารของฉันที่นี่ เมื่อใดก็ตามที่ออร่าสังหารเติมหลังจากชำระล้างที่นี่ออร่าสังหารของข้าจะสูงขึ้นถึงระดับที่สูงขึ้น จนกระทั่งข้าได้เป็นจักรพรรดิก็เพราะการระเหิดของออร่าอาฆาตของข้าดาวแต่ตัวข้าเองจะไม่อวยพรความแข็งแกร่งของข้า มันยุติธรรมที่จะต่อสู้ที่นี่ ถังซานรู้สึกถึงออร่าในอาณาเขตสีขาวอย่างเงียบๆนั่นเองเมื่อเขาส่งออร่าของตัวเองออกมา ดูเหมือนว่าจะมีแรงแปลกๆในดาวที่จะดูดและดึงออร่าที่เขาปล่อยออกมา จากนั้นลมหายใจเหล่านี้ก็ถูกกรองออกไป และป้อนกลับแอร์และลมหายใจได้รับการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เช่นเดียวกับที่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าว ถูกทำให้บริสุทธิ์ เป็นสถานที่ที่ดีหากคุณยังคงฝึกฝนที่นี่เพื่อทำให้เลือดของคุณบริสุทธิ์อย่างไม่ต้องสงสัยจะทำให้พลังของเลือดแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย นี่ควรเป็นความลับที่สำคัญมากของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว แต่ตอนนี้มันถูกเปิดเผยสำหรับตัวเขาเองและเหมยกงจือ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มองดูถังซานและกล่าวว่า มาเถิดถ้าเจ้าพร้อมอย่าให้ข้าผิดหวังให้ข้าดูความมั่นใจของเจ้าที่อยากจะพาข้าออกจากโลกนี้ในอนาคต กับข้าปล่อยได้สำหรับแม้แต่จักรพรรดิก็อย่าพยายามทำลายดาวของข้าในไวโดเมน โอเค ถังซานพยักหน้า เขาปล่อยมือของเหมยกงจือและยิ้มให้เหมยกงจือ ฉันจะทำเองสถานที่แห่งนี้ทำให้ฉันรู้สึกดีมาก และฉันต้องการดูว่าขีดจำกัดปัจจุบันของฉันอยู่ที่ไหน คุณกวาดเพื่อฉัน เมื่อมองดูดวงตาที่สดใสของเขาเหมยกงจือไม่ได้พูดอะไรมากเพียงพยักหน้าเบาๆมองดูเขาอย่างร่าเริงแล้วก้าวออกไป จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ยิ้มเล็กน้อย ฉันคิดว่าคุณอยากจะหลบอยู่หลังหลานสาวของฉันจริงๆคุณยังเป็นผู้ชายอยู่ ถังซานยังยิ้ม การกระตุ้นไม่มีประโยชน์กับฉัน ฝ่าบาทฉันต้องเตรียมตัวก่อน ขณะพูดถังซานก็ก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อย มันเป็นก้าวเล็กๆที่เรียบง่ายข้างหลังเขาวงล้อแสงสีทองได้ส่องประกายไปแล้ว ที่ศูนย์กลางของวงล้อแสงออร่าสีขาวขุ่นที่วุ่นวายปรากฏขึ้นจากจักรพรรดิเงินสีน้ำเงิน ทันใดนั้นภายในวงล้อแสงสีดำและขาวคู่กัน ทำให้ออร่าทั้งหมดของถังซานเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อาจเนื่องมาจากอิทธิพลของพลังแห่งความโกลาหลทำให้สถานที่นี้ตัวสั่นเล็กน้อย จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ตกตะลึงเช่นกัน และใช้ประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อควบคุมอาณาเขตสีขาวโดยไม่รู้ตัว ทำให้เกิดการปราบปราม ในเวลานี้เองที่ถังซานเคลื่อนไหว แสงสีเงินวูบวาบแทบจะในทันทีและเขาอยู่ตรงหน้าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่แล้ว เกราะสีทองปกคลุมทั้งตัวของเขาแทบจะในทันที มือของเขาถูกแยกจากทั้งสองข้างของร่างกายของเขา และกรงเล็บสีทองขนาดใหญ่5 อันก็โผล่ออกมาทันที คว้าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่อย่างโจ่งแจ้ง สุดยอดสายเลือดแห่งการเปลี่ยนแปลง ออร่าสายเลือดร่างทองคำที่ลุกโชติช่วงบวกกับพรของจักรพรรดิเงินครามหยินหยางความแข็งแกร่งสูงสุดบวกกับความคมชัดสูงสุดรวมถึงหยินและหยางขั้นสูงสุด ในชั่วพริบตาจิตวิญญาณและพลังงานของถังซานได้เพิ่มขึ้นถึงขีดสุด ดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ฉายแสง และแทนที่จะขัดขืนโดยตรงเขาได้เปิดปากของเขาและปล่อยเสือคำรามออกมา สติที่น่าสะพรึงกลัวระเบิดออกมาเกือบจะในทันที และพุ่งเข้าหาร่างของถังซานราวกับพายุ แต่ในขณะนี้การโจมตีที่ดูเหมือนรวมกันเป็นหนึ่งของถังซานหายไปอย่างกระทันหัน เมื่อเขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเขาก็อยู่ข้างหลังจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ดวงตาของเขายังคงเป็นประกายเจิดจ้า เห็นได้ชัดว่าไม่ได้รับผลกระทบจากเสียงคำรามของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ในเวลาเดียวกันจากช่องท้องส่วนล่างของเขาหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศก็โผล่ขึ้นมาและลอยขึ้นไปที่ตำแหน่งหน้าอกของเขา มีรัศมีสีขาวขุ่นปกคลุมร่างของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ทำให้ความเร็วในการเลี้ยวของเขาช้าลงอย่างเห็นได้ชัด กรงเล็บที่แหลมคมคู่หนึ่งตกลงมาอย่างแรงและตกลงตรงไปที่ด้านหลังของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว แต่ในขณะนั้นถังซานดูเหมือนจะรู้สึกบางอย่าง บังคับถอนกำลังของเขาแสงสีขาวบนหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศก็เปลี่ยนเป็นสีเงิน และในทันทีต่อมาเขาก็หายตัวไปในความว่างเปล่าอีกครั้ง